โอเคครับผมพบกับ Crazy Bear TV กันอีกแล้วนะครับผมผมเกม Among Us นะครับ ก็คือเกมไอโกหกนั่นเองนะครับผมก็จะมี ฆาตกรนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่คีย์ไว้นะครับ ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นอีกประมาณรวมๆแล้วก็maximum อยู่ที่ สิบ คนนะครับ โอเค ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับ ไปไปรับชมกันเลยไป
ลองลองออกเข้าใหม่ไหม
เออ
ไม่ใช่หมายถึงแบบกดทิ้งไปแล้วกดใหม่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้เขาให้การไม่เล่นเหรอ
เจ็ดคนขาดสามอ่ะ
แบคทีรี่ยังไม่เข้าเลย
ก็พี่จอนยังไม่ได้เข้ามา
นี่ไงกูเนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ย
พี่จอนอ่ะพี่จอนชื่ออะไร
การ
สมหลัก
เล่นเปล่า
สมรัก
เดี๋ยว โหลดแป๊บนึง
ถ้าน้ำไอ้กันก็สิบคนแล้วเนี่ย ครบพอดีในดิสอ่ะ
กด enter ไม่กระโดดเหรอ
นนท์เข้ายังอ่ะนนท์
มันไม่
ไม่ใช่ enter กด space bar
อะไรอะไม่ใช่
ก็ชื่อนิดอ่ะ ไอ้ศาสดาไอ้ศาสดาลัทธิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใครเป็นใครเนี่ย
ใครใครใครบ้างเนี่ย
ใครเป็นใคร
ไหนเรียงแถวดิ ไหนเรียงแถวดิ
เรียงแถวเรียงแถว
เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว เรียงแถวเรียงแถว แถวอย่างนี้แถวอย่างนี้เอออย่างเงี้ย อันนี้ใครเนี่ย อีหัวไข่อ่ะ ใครวะ <laughs> ไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ
ไอต่อคอซี่
พี่ต่อใช่ไหม
อยู่เซิร์ฟไหนอ่ะ
อ่าอเมริกาอเมริกา
สมหลัง เฮ้ยมีคนมาใหม่
อันนี้คือที่อะไรเนี่ย
อันนี้คือมึงเหรอ
ไม่ใช่เอาเอาเอาไหมอ่ะ
มึงไม่โหลด L O L มาไหมอ่ะ
มันไม่มันหน้ามันหน้าโหลดเฉย
อ๋อหน้าโหลดหน้าโหลดมันกำลังโหลดอยู่
แต่มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นานมากนะเนี่ย
เออของกูก็เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นานเดี๋ยวมันก็มา
พังแล้วคอมนี่ให้ตีมให้ปีเตอร์ไป
อะไรอ่ะปีเตอร์เปิดใช้งานปีเตอร์
อะไรนะ
เหี้ยอะไรติดลายเส้นมาด้วยติดลายน้ำมาด้วย
มันมันไม่ได้ activate เอ้ยแต่อย่างนี้ถือว่าใช้ Windows แทนนะเว้ยไม่ผิด
เออ
อ๋อเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นมันเรื่องมันไปถามอ่ะ ใครเป็นใครอ่ะก็เนี่ยใครอ่ะต้องต้องบอกว่าทางใครนะฝั่งฝนน่ะต้องบอกเว้ยว่าใครเป็นใคร ใครอ่ะพงอาจารย์นี่ใครอ่ะนู่นน่ะไปอยู่ข้างบนไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปอยู่ข้างบนให้หมดไป
อะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
พง ผู้ใดผู้ใดซื้อพง
เ
เรคคอร์ด
เฮ้ย
เรคคอร์ดนี่ใครอ่ะ
ไม่เว้ย
ผมชื่อป้องครับ
อะไรเลยอ่ะ
อ๋อป้องพง
ป้องกับป้องวะ
ไอ้คิง
เลคคอนใครอ่ะเลคคอนเน็กเอ้ยใครวะเลดอ่ะ
เนียงเนียงเนียง
เลคคอนเนอร์
โอ้ไม่ใช่ชื่อว่าไคลี่แล้วเหรอ
แล้ว
นี่คือใครอ่ะ
ใจเย็น
คอนเนอร์
ใช่ใช่ผม
ตอนไหนวะ
เปลี่ยนเมื่อกี้ไง
จากประวัติการเล่น
ตอนแรก
บอกเลยว่า
กะจะเข้ามาสีแดงไง
เกมชื่ออะไรวะ
อะไรวะตะลุงเหรอคือเหี้ยอะไรวะน่ะ
ตะลือ
ตะลึง
ตะลือ
ตะลึง
ตะลือตกบ้านไง
ตะลือตะลือ
ห้องโค้ดอยู่เนี่ยตะลือมันต้องตัว อาร์ ไม่ใช่เหรอ
L ไม่ใช่เหรอคาราโอเกะ
รีบเข้าไปเองว่ะ
อ่ะลองลองเหรอ
ไม่ตั้งใจ
อ่ะถึงเวลาเงียบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือทำอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่คือเล่นยังไงต้องอธิบายก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวอ่ะมันจะมี killer สองคน แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็น killer อ่ะมันก็ประมาณแบบฆ่าคนได้มันจะมีจุดของมันเองอ่ะจุดหลบทุกอย่างคนที่เป็นจะรู้
คนที่เป็น killer อ่ะมันจะเป็นชื่อสีแดงไว้
อือฮึ
แต่ว่าแต่แต่ว่าตอนที่เล่นกันใน map อย่างเงี้ยต้องปิดไมค์แล้วมันจะมีช็อตตอนที่แบบแบบใครเจอเหตุการณ์อะไรมากดมากดปุ่มตรงกลางแล้วมันจะเข้าเข้าห้องแชทคุยอันนั้นถึงเปิดไมค์พูดได้แต่ยกเว้นคนที่ตายคนที่ตายคือทำอะไรไม่ได้เลย
ห้ามพูดกันด้วย
ใช่
ตายแล้วตายเลยอ่ะคือเงียบเลยอ่ะมันจะ
แล้วที่บอกว่า
อยู่บนขวาบนอ่ะ
แล้วที่บอกว่า
ขวาบนที่เป็นรูปแผ่นไหนเห็นปะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
มันมันกดกดเข้าไปอ่ะแล้วมันจะมีรูปเครื่องหมายตกใจอ่ะอันนั้นคือ quest ให้เราวิ่งไป
อ๋อ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เออเดี๋ยวนะแล้ว
ไปทางนี้ป่าวะ
มันมีปุ่มที่อะไรใช้บ้างนอกจาก ดับเบิลยู เอ เอส ดี
ก็มีแค่นั้นอ่ะแล้วก็ใช้ที่เหลือใช้เมาส์
เฮ้ยไอสัตว์ใครฆ่าวะน่ะไอเหี้ย
เอ้ยห้ามพูดหมดเวลาพูดแล้ว
นี่ไงชุมนุมพูดได้
ใครใคร report อ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ใคร report อ่ะ
ใครกดอ่ะ
สีน้ำเงิน
ใครฆ่าวะเจอกูเจอศพแบ็คชีสอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่ากูกูว่านะสมหลังมันเงียบแปลก
เออกูเล่นไม่เป็น
เออ
ไอ้พวกเนียนๆบอกเล่นไม่เป็นไม่ต้องแอบเล่น
ก่อนเลยเหรอ
เออ
เหลืองอยู่กับขาวอ่ะเมื่อกี้
ใครอ่ะปีเตอร์ได้หีโหวต
แล้วก็มีปีเตอร์หน้าหีเดินตามเหลืองอีกที
ใครปีเตอร์หน้าหียังปีเตอร์หน้าหีคือใครกูเหรอ
กูว่าสองคนนี้แหละ
ไม่กูว่าไอคนไอคนที่โบยความผิดให้คนอื่นอ่ะใช่พี่กันเนี่ยพูดขึ้นมาตำหลังเนี่ย
เออไอ้
เหี้ย
เออ
ก็โหวตไงเอ้าโหวตกูเลยเอ้า
ไม่อยู่ดีๆก็พูดตำหลังกูว่าใช่
ว่า
กูอ่านชื่อไงเออเอาสิมา
อันเนี้ย
นี่สีแดงอยู่กับใครอ่ะ
ผมอ่ะผมทำ quest อยู่ห้องล่าง
ไม่อยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
ลำพาย
อยู่เอาเอง
เวลาเวลาบทมัน
มึงทำคำสั่งอะไรกันอยู่อ่ะมึงทำคำสั่งอะไรกันอยู่
เออเวลาบทมานานไปอ่ะต้องปรับห้องไหม
ไปไปวะ
ไอ้พงโดน
เรียบร้อย
ผมครับ
บอกว่าอยู่กับใครได้ยังไงกูดูกล้องอยู่
เป็นนี่หว่า
อ่าโดนเห็นใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้คือมันมืดหรอใช่ไหม
ไฟดับ
ไฟดับต้องไป
เฮ้ยปิ่นทำไมต้องทำเสียงสองวะ
แรกๆต้องต้องสอนก่อนเพราะว่าคนไม่เคยเล่นเยอะ
ไม่มันไม่ได้มีแต่พวกเราไงพีเตอร์
อ๋อ
อ๋อไอ้จัด
อย่างนี้
ถ้าเจอถ้าเจอศพอ่ะมันจะมีให้กด report
แต่แต่แต่
เป็นผีก็ทำ quest ได้นะ
ไอพีเตอร์ทำอะไรอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ตามตาม
เอ้าแล้วทำตอนแรกมันมีเครื่องหมายตกใจอ๋อไม่ใช่
หมดแล้วไงนี่ตรงนี้
อ๋อเครื่องหมายตกใจคือมันจะเห็นด้วยกันทั้งหมดใช่ไหม
แล้วก็ quest quest จะเสร็จไม่เสร็จอ่ะของคนอ่ะมันจะเห็นว่ามึงเห็นข้างบนบนซ้ายบนนะ
มันกดคลิกเข้าไปยังไงวะ
ไปทั้งสายวะ
แล้วมันยังขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่เลยวะเฮีย
อันนี้คือออกไม่ได้ใช่ไหม
ก็แสดงว่ามึงต้องทำอีกไง
ไม่เห็นคลิกเคียได้เลยอ๋อ
เอ๊ะ
ประตูเปิดแล้วเติมมาข้างล่างข้างล่างมีคนอยู่
เอาเงียบดิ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 
เอ้ย
เงียบดิ
อันนี้ไว้ใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เหี่ยววะ
เจอไม่ขนาดอ้าวปิดอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรอ๋อ
เกลียดไอ้ quest รูดบัตรมากเลยอะ
สอนทำอันนี้หน่อยได้ปะ
อันไหน quest อะไรทำอะไร
quest อย่างก็ไม่รู้นะ
ให้มันมันให้ทำอะไรอ่ะ quest บาง quest ก็มันก็งง
มันมันอยู่อยู่ที่อะไรเนี่ยไฟปะ
ไม่ต้องบอกว่ามันเกี่ยวกับอะไร quest อ่ะ
มันเกี่ยวกับไฟ
เกี่ยวกับไฟอันไหนมันไฟที่มันเป็นขีดขีดขีดเหรอ
เป็นหลอด
เป็นหลอดก็เลื่อนเลื่อนขึ้น
อุ้ย
อุ้ยว่ะร้องอุ้ยว่ะ
อะไรวะ
ได้แล้วไอ้เหี้ย
ร้องอุ้ยว่ะไอ้เหี้ยเล็กอุ้ยเล็กน้อย
เป็นอารมณ์ที่แบบตายแล้วพูดไม่ได้อะ
ถอนหายใจเลย
ลูกศรมันจิ้มให้ไปไหนวะนั่นอ่ะเฟสเหรอ
ไม่ quest
ฟิก light fix light
อันนี้คือซ่อมไฟ
ลูกศรคือไปซ่อมไฟ
เกมนึงมันนานไหมอ่ะ
ก็จนกว่าใครจะมีชนะนะมึงมึงอ่ะเสร็จหรือยัง
กำลังกำลัง
ก็ก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยคนช่วยกันทำ quest จนหลอดเต็มอ่ะคนก็ชนะเลยถ้าผีแบบฆ่าก็
ผีฆ่าไม่ได้ฮะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอีกแล้ว
อันนี้ไข่วะเนี่ย
ตะลือ
ไอ้ส้มเนี่ย
ตะลือ
ตาลือ
ตะ
ตะลือตกบ้าน
อ่ะ เอง ไม่ต้องมาตามกู
ไม่มีอะไรทำอ่ะ
เป็นหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เจน มันจะฆ่า
แดงๆนี่คืออะไรเหรอ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
เหลือกี่คนอ่ะ อ่ะเหลือสามอ่ะ
เชี่ยตายหมด
บางรอย
เฮ้ยใครวะ
เรียบร้อย
นั่นเลย
กูโหวตเลยโหวต
หมดแล้ว
ไอ้อดไม่กันเหมือนซ้อมไม่ไหวจริงๆเนี่ยโคตรอุกอาจ
ไอ้เหี้ยใครวะ
แน่ เลิฟ
ที่หนึ่ง
เชื่อกูใช่กูว่าใช่มึงเดินมาอยู่กับกูสองคนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยใกล้กันอยู่อยู่แค่นี้ไอ้สัส
มาหลัง
กูโหวตตัวเองเหรอ
ครับ
หมดได้หมดได้
ที่ชื่อแล้วกดเครื่องหมายบวกอ่ะ
แน่
แน่ ใช่หมดอะ อ่าใช่
แรกมันจะ แหละเพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้แต่เดี๋ยวพอเล่นไปแล้วรู้กันก็นี่แล้ว
เขาหักหลังกูอ่ะ
ใช่มันจะมันกว่า
เกมเมื่อกี้สิบนาที
ไหว
ไม่ถึงด้วยมั้ง
พวกพวกที่ยังไม่ไม่ไอ้นี่ก็ติด quest ไหนก็ถามอ่ะ
ทำไงอ่ะ
อย่าเดินตามดิแบ็ค
ยัด
นี่ใช่ไหม
quest มันจะไม่เหมือนกันเลย อันนั้นที่ปิ่นทำอยู่ยิงยิงขยะยี่สิบชิ้นมั้ง
แฟ้มดาวน์โหลด
ใช่แล้ว เออ
สร้างยัง ใคร
แลดูตั้งใจทำ quest หัวห้องไหน
อ้าวเริ่มมาแล้วเหรอ
อ้าวแล้วไม่อยู่ในห้อง
โอ้ย
อ๋อแต่ว่าผมดู
โอ้ย
ต้องรอแล้ว
ให้หาวิธีเปิดไฟหน่อยเปิดไฟยังไงวะ
มับก็ให้
ไปที่ห้อง
วิธีเปิดไฟ
มับก็ไม่
มันจับเปิดไฟให้
ไม่อยากให้กูเล่นมั้งไอ้เหี้ย
ใครอะใคร
มับก็ให้
อีกสองตัวครบแล้ว
ไอ้เลิฟไอ้เหี้ย
อะไร
มันมีคนเงียบๆอยู่คนนึงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช่แล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เอาไปไอ้เลิฟแน่นอนเมื่อกี้เนี้ยเหี้ย
อะไรวะกูก็ยืนอยู่ข้างๆมึงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแล้วมันมีศพยืนอยู่ด้วยเพราะมันมีศพด้วยอ่ะแต่กูมามันไม่มีศพนะ
ไอ้จัดมึงตาฝาดแล้ว
ไม่ใช่
สีเหลืองเหรอ
เปล่ากูไอ้เลิฟอะไรไอ้เหี้ยกูมามันไม่มีศพอ่ะไอ้เหี้ยกูกูทำ quest เสร็จอีกทีกูออกมาแม่งเป็นน่องไก่แล้วไอ้สัส
เฮ้ยไม่งั้นกูข้างไปแล้ว
โอ้ย
โอ้โหไอ้จัด
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
ชัดเจน
ไอ้สัตว์แม่งมองไม่เห็นเลยต่อไอ้เหี้ยดูยืนอยู่คนเดียว
ไงไอ้สัตว์ใช่
เปิดไฟอะมืด
ไอ้เหี้ยพี่เลิฟไม่อยากให้กูเล่นอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูเจอก่อนก็ซัดก่อนเลย
ไอเอเลี่ยนมันมองเห็นศพปะมองเห็นผีไหม
เห็นเห็นนี่ไงกูกับมึงเนี่ยเห็นกูป่ะ
เอง report เองยังได้เลย
ไม่ไม่แต่เอเอเลี่ยนอีกคนน่ะจะเห็นหรือเปล่า
คนที่ตายไปแล้วมันเห็นเอเลี่ยนอีกคนป่ะพี่
เห็นเฮ้ยอ๋อไม่เห็นมั้งแต่กูเห็น
เหี้ยคนอยู่นี้หมดเลย
เอาก็จะรู้ไปเลยใครลงท่อหรือใครเป็นเนี่ย
คนธรรมดาลงท่อไม่ได้เหรอพี่
รู้ลงท่อได้ไงวะนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมันตายแล้วอ่ะเออตายแล้วมึงไม่มีสิทธิ์
อ๋อกูปัด
เอ้ยไม่พอ
อะไรอ่ะ
เห็นอยู่ด้วยกันอ่ะ
เป็นคน
ก็อยู่กันสามคนอ่ะ
เป็นคนปัด
อ๋อกูรู้แล้วใครไอ้สัตว์
ใคร
เมื่อกี้อยู่กับสีแดงถูกไหมแล้วนี่เห็นสีเขียวอ่ะ
มับก็ให้
อ่าใครวะเอ้ยรู้รู้กันอยู่ใครวะไอ้ไอ้ไอ้คิงโหวตฝนเลยเฮีย
เออบัฟบัฟบัฟขอบัฟ
ลงท่อนะ
บัฟอะไรก็เห็นลงท่ออ่ะ
ฝนมันลง
มับก็ให้
ใช่เลยใช่เลยสัตว์กูวิ่งออกไปแป๊บเดียวไอ้เฮียกูวิ่งกลับไปใครวะเป็นน่องไก่ไปแล้วไอ้
น้องไก่
รีคอมนานจังวะเฮียปีเตอร์แล้วใครไม่โหวตอ่ะ
คิงอะคิงไม่โหวต
ไอ้คิง
ทำไมโหวตไม่ได้อะ
ได้ดิเขาโหวตกันหมดแล้วสองคนเนี่ย
กดไม่ได้ กดเลยไม่ได้เลย
ตั้งเวลาโหวตไปนานจัง
เออตั้งโหย
โคตรนานอะแล้วโหวตโหวต skip ก็ได้อะไรก็ได้แล้วมันนานเกิน
กดไม่ได้ กดเลยไม่ได้เลย
อ่ะ
โอ้โหหกสิบวิไอ้สัส
แต่ถ้ามันโหวตโหวตไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่มีคนออกแล้วเว้ยมาดูกูกดอีเมอร์กดแม่งเลย
สีเขียว เห็นมันลงท่ออ่ะ
อืม
จริง
มันรู้ๆกันอยู่
ๆอ่ะไม่งั้นก็เหลือก็เหลืออยู่สองคนน่ะ ที่เป็นฆาตกรกับคนน่ะ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อยากทำเสียงบ้าง
ไม่ได้มั้งถ้าเกิด
ทำอยู่ตู้ไฟไง
ใครตายคนนึงไอ้นั่นมันจะชนะเลยมั้ง
ใช่มันต้องเหลือ
ทำไมกดไม่ได้
สามคน
โหวตผิด
กติกาเดียวกับวูฟเลย
โหวตผิดแพ้เลยอันเนี่ย
ใช่ไงโหวตผิดแพ้เลยไงต้องอยู่ที่สีแดงโหวตอ่ะ บอกเลย
มันก็รู้กันอยู่ไอ้คิงไม่รู้อยู่แต่มันกดไม่ได้แค่นั้นเอง
เออกดไม่ได้เดี๋ยวอะไรไม่รู้
รอดูเลย
ไม่โหวตเปล่าจริง
เอ้ย
จริงกดไม่ได้จริงกดไม่ได้จริง
แล้วกรุณาตั้งเวลาโหวตใหม่ด้วยนะตาหน้า
กรุณา ใครอ่ะ
คดีแบบเนี้ย
ไม่ไม่ยังเสมออยู่ กดปุ่ม report เลยรอบเนี้ย
กดเลย รู้รู้กันอยู่
รู้ๆกันอยู่
ได้สิบสองวิไอสัตว์เขาดาวด้วยไอ้เหี้ย
อันเนี้ยคือตอนเนี้ยอยู่ที่สีแดงโหวตอ่ะ
ก็รู้รู้กันอยู่
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอสัตว์ไม่ต้องอยู่ใกล้กู
มาเลยวัดเลยเนี่ยวัดเลย
กดได้
ใครวะไอ้เหี้ย
บอกว่าสีเขียว ไอ้ป้องนี่แหละ
อย่าบัฟเดี๋ยวบัฟอีกแล้ว
ใครเขาจะบัฟหัว
กูไม่ชอบเกมนี้เลยพี่
แต่แต่ตรงนั้นมันก็มีท่อนะเว้ย
โดนก่อนใช่ไหมปิ่นโทษโทษ
โหวตเร็ว
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไปก่อนปิ่นแม่งไปก่อนทุกตาเลย
สีแดงไม่โหวตเหรอ
เขาหมั่นไส้อะไรกูวะ
กำลังไอ้นี่อยู่ว่าเออเป็นยังไงวะตรงตรงนั้นมันก็มีท่อไงไอ้ประเด็นนะ
เอาดิเลือก
แล้วใครลงท่อได้
ใครลงท่อได้
เลือกดิเออ
เออเลือกนี้
ก็มึงเห็นนะ
กูไม่เห็นแต่กูเห็นว่า
เออโหวตเชื่อเชื่อใจ เชื่อใจตัวเอง
เชื่อดิ
เร็วมันจะได้เริ่มเริ่มเกมใหม่ เออ
เออ นั่นไงแพ้
ไอ้เหี้ยแพ้
โอ้เชื่อใจตัวเอง
อ้าวบอกแล้ว
สมหลังไอ้สัตว์
อุตส่าห์อุทานว่าไอ้เขียว
เออ
ไม่มีใครไม่มีใครสนใจเลย
แม่งมาตัดกูก่อนเลย
สนใจ